ปรากฏว่าหนูก็ร้ายนะหนูร้ายมากหนูจับน้องสาวหนูเนี่ยไปขัง แล้วก็ล่ามโซ่ตรวน รู้ไหมน้องน้องหนูตายเพราะความหึงหวง หนูเนี่ย น้องก็ตายทั้งๆติดโซ่ตรวนอยู่แบบนั้นนะมีเจ้ากรรมในเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันมานะครับ สวัสดีครับณัฐภูเบศจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ครับอยากจะเล่าเรื่องของสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ สมาชิกของเราท่านหนึ่งตอนนี้เนี่ย กำลังใส่ชุดขาวนะครับ ก็ถือศีลบวชรักษาเนกขัมมะบารมีศีลแปดนะครับอยู่ที่ วัดแดงประชาราษฎร์น้องอ๋อยนั่นเองเชื่อว่าน้องอ๋อยอยากคงอยากให้เรื่องนี้เป็นธรรมทานกับพวกเรานะครับ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ ผมว่าสองปีมั้งครับนะน้องอ๋อยมาหาผมกับจนนที่ บ้านราชบุรี นะครับ อันนั้นก็ใส่ นุ่งกางเกงขายาวมา ก็ ก็ก็ต้องบอกนะครับมาด้วยน้ำตานะ อืม สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วผมเห็น กับอาจารย์นนท์แล้วก็สะท้านไปทั้งหัวใจ ตกใจกับภาพที่เห็นคืออะไร น้องน้องเปิด กางถกกางเกง ที่ตะตุ่มให้ดู มันเป็นเครื่องพันธนาการ เป็นดิจิตอลนะครับเครื่องพันธนาการนี้ถูก ถูกห้ามออกนอกบริเวณ เดี๋ยวมันจะร้องเสียงดังนั้น เรียกว่ามันเป็นเครื่องพูดง่ายคือสมัยก่อนก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเปรียบเทียบคือ โซ่ตรวน แต่สมัยนี้เป็นดิจิตอล แล้วก็ให้อนุญาตให้ออกมา ในระหว่างที่คดีความบางอย่างยังไม่จบก็ออกมาไปนู่นไปนี่ได้อยู่นะครับ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเขามัน เรื่องมันก็คือว่าเจ้านายของน้องเขาเนี่ย เจ้านายเก่านะครับ เอ่อได้ยักยอกเงินของบริษัทโดยที่น้องน้องอ๋อยไม่เกี่ยวข้องเลยเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ ดันเข้าไปมีส่วนคืออาจไป เซ็นอะไรอย่างเงี้ยโดยที่น้องก็ตามประสาเนอะทำไปโดยไม่คิดว่ามันจะมีผลอะไรเพราะน้องไม่ได้เอาเงินอะไรไปเลยนะครับไม่ได้มีความคิดด้วยแต่คราวนี้เจ้านายบอกให้เซ็นก็เซ็นอะไรแบบเนี้ย เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีซึ่ง เอ่อ พอถึงเวลาแล้วเจ้านายก็โกง โกงเงินปรากฏว่าลูกค้าก็เลยฟ้องแล้วก็ ฟ้องพ่วงมาถึงน้องเขาด้วยเพราะก็มีลายเซ็นรวมเข้าไปอยู่ด้วย ก็เป็นคดีความกันทำให้น้องต้องถูกล่ามตรวนดิจิตอล เห็นแล้วก็สะท้านหัวใจว่าอุ๊ย มัน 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 มันทำใจไม่ถูกนะครับ เราบอกว่ามันน่าสมเพชมาก ร้องไห้นะครับ น่าสงสารมาก ร้องห่มร้องไห้ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง อาจารย์นนท์ก็มีเมตตานะครับ ก็บอกไว้บอกว่า สิ่งที่น้องอ๋อยโดนอยู่นั้นเนี่ย แท้จริงเนี่ย หนูกำลังรับกรรมจากชาติภพเก่า ที่ชาติที่แล้วนี่ หนูได้ หนูมีพี่ หนู หนูมี มีน้องสาวนะครับ หนูมีน้องสาว แล้วก็ ทั้งหนูและน้องนี่ก็ไปรักผู้ชายคนเดียวกัน ปรากฏว่าหนูก็ร้ายนะ หนูร้ายมาก หนูจับน้องสาวหนูเนี่ยไปขัง แล้วก็ล่ามโซ่ตรวน รู้ไหมน้อง น้องหนูตาย เพราะความหึงหวง หนูเนี่ย น้องก็ตายทั้งๆติดโซ่ตรวนอยู่แบบนั้นนะ มีเจ้ากรรมใน เป็นเจ้ากรรมในเวรกันมานะครับ นั้นความโหดร้ายของหนูชาตินี้หนูต้องใช้กรรมนะ สอดคล้องกันครับท่านผู้ชม เป็นเรื่องที่น่าตกใจเมื่อได้ยินถึงเรื่องราวที่ผ่านมา หนูทำเขา หนูก็ต้องรับกรรมนะ แต่อาจารย์นนท์บอกว่ามีวิธีเดียวที่จะไม่แต่ไม่รับประกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นกรรมหนักมาก แล้วก็มี เพราะหนูโหดร้ายมาก ชาติที่แล้วหนูโหดมาก แล้วก็เลือดเย็นมาก มีวิธีเดียว แต่ก็ไม่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การปฏิบัติของหนู คือหนูต้องบวชนะ หนูต้องบวช เพราะฉะนั้น น้องก็หลังจากนั้นน้องก็มี เอ่อ น้องก็ได้รับเงินชดเชยจากบริษัทมาได้ก้อนหนึ่งก็สูญหมดไปกับครอบครัวแล้วเมื่อหลังจากนั้นปุ๊บนะครับ ก็เป็นคดีความนี้มันก็ตามหลอกหลอนน้องตลอดน้องจะต้องไปรายงานตัวจะต้องขึ้นศาลไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ก็ไม่เหมือนมันไม่มีวี่แววคือเจ้านายเขาก็จะไม่ยอมเอาเงินมาใช้ ถ้าใช้มันก็จบ แต่ไม่ใช้ แล้วก็หนีไปอยู่ต่างประเทศอีก แล้วเราว่าโอ้โหมัน มันเป็นเรื่องราวที่แบบเป็นคดีความกันหลายครั้งอะ แล้วมันก็ไม่จบตกลงจะมาหรือไม่มา หนีไปแล้ว หนีไปไหนยังไง แล้วโกหกบ้างอะไรบ้าง คือบิดพลิ้วร้ายอย่างทำให้น้องเขาก็ไม่ คือมันไม่มีความสุขเลย มันทุกข์ที่สุดเลยว่ากับตรวนที่อยู่ที่ขาเนี่ย ไปไหนก็ไม่สะดวก เราลองนึกดูครับ มันทุกข์ขนาดไหนว่าเราจะต้องติดคุกหรือเปล่า โอกาสจะติดคุกเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุยออยมานั่งคุยกันใหม่ จำคำจนนได้ไหมบวชเถอะ ไม่ต้องโกนหัวหรอก ถือศีลแปดนะ ไปถือศีลมา เดี๋ยวพี่จะให้ถือศีลที่วัดแดงประชาราษฎร์ ไปติดต่อวัดแดงขอความเมตตาหลวงพ่อโอ นะครับมา หลวงพ่อเมตตาแล้วอ๋อยก็ ตั้งใจมาก ระหว่างนั้นก็ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล นะก็ตั้งใจ แล้วก็ทำ คือทำความดี และแกสำนึกผิด แกตั้งใจปฏิบัติมาก เป็นอะไรที่แบบว่า อยู่ในชุดขาวว่าดีแล้ว เป็นคนดีได้ก็ตอนอยู่ชุดขาวยังดีสุดๆได้ก็อยู่ชุดขาวกอบคุยโกยบุญเข้าไว้แต่กันนั้นคดีความก็หลอกหลอนมาตลอด นอนไม่หลับเนอะพูดถึง แต่พอมาอยู่วัดแล้วรู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เรานึกถึงนะครับในรอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าความหลอนของมันของการที่เราจะติดคุกหรือไม่ติดเนี่ยมันแล้วมันเปอร์เซ็นต์ติดมันสูงมากไง เป็นพวกเราแล้วเราจะรู้สึกยังไงก็ทุกข์ไงทุกข์มาก จนกระทั่งใช่ไหมครับ นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายจริงๆน้องอ๋อยคงจะทำบุญด้วยการรักษาถือเนกขัมมะศีลแปดศีลอุโบสถได้มากนะ เชื่อไหมว่าคดีมันไม่ควรจะพลิกมันพลิกนะครับพวกเรา มันพลิก ปรากฏว่าเจ้านายเขา ท้ายที่สุดคือเอาเงินมาใช้ ก็เลยยกเลิกยกฟ้องอะไรกันไปจบเพิ่งรู้ข่าวเนี่ยเมื่อไม่กี่วันเนี้ยอ่อนก็ร้องไห้ เจอเราก็ร้องร้องห่มร้องไห้ว่าโอ้พี่ดีใจเหลือเกินน้องเอ้ย พี่ช่วยได้ที่สุดก่อนจันนนท์ก็เท่านี้นะดีแล้วที่พี่สอนแล้วลูกฟังหนู หนูไม่ไม่ดื้อด้านหนูฟังแล้วหนูก็มาตั้งใจทำในสิ่งที่ พี่เองก็ไม่ได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะกับเคสของหนูแต่ แต่หนูก็ตั้งใจเต็มที่หนูทำทุกอย่าง สำเร็จด้วยตัวหนู ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เขาก็คงอโหสิกรรมให้แล้วล่ะ อันนั้นหนูไม่ต้องติดคุกนะตั้งแต่นี้ดีใจด้วย นั้น ภายใต้วัดแดงประชาราษฎร์มีเหตุการณ์อะไรมากมายนะครับที่ เป็นเรื่องที่ดีและก็เป็นอะไรหลายๆอย่าง ผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเรานะครับว่าให้พวกเรานั้น จงตั้งอยู่ใน พื้นฐานของความคิดดีพูดดีทำดีเพื่อเราจะได้ไม่ต้องไปพลาดพลั้ง ในการทำให้เกิดกรรมวิบากกรรมใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ